อ่ะสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้ วันอาทิตย์ ที่สอง ตุลาสองห้าหกห้าวันนี้หนูแดงเสร็จเป็นที่เรียบร้อย วันนี้เราก็ร้าน ร้านปิดแล้ว ไม่ใช่ร้านปิดแล้วแหละร้านมันปิดทุกวันแหละไม่เคยเปิดสักที วันนี้เราเอาหนูแดงไป test เพื่อ ดูการขับขี่ดูเครื่องยนต์ดูอะไรให้มันเรียบร้อยเนื่องจาก ระบบต่างๆภายในตัวรถจัดการให้เรียบร้อยแล้ววันนี้เราก็จะไปลองขี่ ตอนนี้เราอยู่คลองสองลำลูกกาเราก็จะขี่ไปคลองสี่แล้วก็วนออกธัญญะ แล้วก็วนกลับคลองสองเป็นวงกลมระยะทางก็น่าจะประมาณยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้าโล เพื่อดูว่า เครื่องเป็นยังไงเพราะตั้งแต่เอามายังไม่ได้ขี่เลย เจ้าของขี่แค่รอบเดียวไปเดี๋ยวเราไปไปลองซิ่งกัน น่าจะ ไม่มีอะไรผิดพลาดก็ วันจันทร์วันอังคารเดี๋ยว น่าจะวันอังคารได้กลับบ้านวันอังคารเพราะว่าเทสกลับมาก็เดี๋ยวมาเก็บรายละเอียดกันอีกทีนึงเช็ด อะไรให้เรียบร้อยไป เดี๋ยว สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้วันนี้ วันอาทิตย์ที่สองตุลาสองห้าหกห้า วันนี้ เราเอาหนูแดงออกมา test แล้ว อันนี้เราขี่จากบ้านคลองสองมาตอนนี้เราอยู่คลองคลองสี่คลองสามเราวนคลองสี่ลำลูกกาแล้วก็มาออกคลองสามธัญญะ ตอนนี้เราอยู่ตรงข้ามวัดเขียนเขตนี่ร้านกาแฟ Yesteryear Yesteryear Book Bar อยู่ตรงข้ามวัดเขียนเขต นี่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 ร้านสวยแล้วนี่แหมนี่มีเข้ามาสังเกตเลยนี่มีแท้งน้ำนี่ make coffee not war นี่ทำแต่กาแฟเท่านั้นไม่มีสงครามอ่ะ ใครผ่านมาแวะมากินได้รถติดติดอ่าคันนี้เรา ซ่อมแซมแก้ไขให้ไปเรียบร้อยอันนี้เอาที่มาลองขี่เบื้องต้นคร่าวๆตอนนี้ขี่เบื้องต้นคร่าวๆเจอปัญหาแค่อย่างเดียวคือโช้คหลัง อ่าเขาโหลดมาแล้วมันเวลาตกหลุมหรือขึ้นเนินแล้วไม่ได้เบรกมันจะกระแทกปักๆซึ่งผมไม่ได้ทำโช้คก็เลยไม่ได้ทำให้ทำให้ไม่ได้ ก็เบื้องต้นน้ำมันน้ำมันไม่น่าเยอะมันเดี๋ยวกลับไปดูที่ร้านกันอีกทีหนึ่งแต่ตอนนี้ขี่ได้ดีเลยบอกเลยรอบเดินเบานุ่มๆ ก็ขี่มาได้ประมาณสักสิบกิโลแล้วตอนนี้ เบรกเบรกหน้าเบรกหลังอาจจะลึกไปนิดนึงเพราะว่าไล่จนสุดแล้ว ข้างหลังก็เบรกหลังนี่โอ้โหมายับเยินมากไอ้น็อตถ่ายน็อตรูน็อตถ่ายไอ้น็อต อ่าไล่ไล่ลมน็อตไล่ลมก็อุดรูมา น็อตไล่ลมก็อุดรูมา อ่าชุดหน้า นงโอ้โหน็อตแทบจะถอดกันไม่ออก ก็ไล่ให้ปั๊มเปิมมือบงมือเบรกมือคลัตช์อะไรก็จัดการให้ระบบไฟจัดการให้เรียบร้อยแผงน้ำปั่นแผงอะไรไฟอะไรติดหมดเรียบร้อย เดี๋ยวเราขี่กลับบ้าน ขี่กลับร้าน แล้วเรา ไปรีวิวกันแบบเต็มๆ ทั้งระบบไฟทั้งอะไรกันอีกหนึ่งทีนะครับไปรุ่น อ่าสวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้หลังจากเรา วันนี้ฝนไม่ตก เราเอานู๋แดงไป test หลังจากเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อย ในกระบวนการเครื่องยนต์ ก็ ไป test ขี่เรียบร้อย เครื่องยนต์ปกติทุกอย่าง แต่เวลารถติดแดดร้อนโคตรๆทุกอย่างปกติหมดระบบไฟอะไรทุกอย่างปกติมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยมีแค่อย่างเดียวเท่านั้นเลยโช้คหลังซึ่งเวลาที่มันตกหลุมหรือมันกระแทกเนินน่ะซึ่งโช้คหลังเขาโหลดมามันกระแทกปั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 กแต่ถ้าขี่ปกตินิ่มนวล ลอยลำแล้วบังคับรถง่ายปกติเลยเครื่องยนต์เดินเรียบ smooth ไฟก็ วิทยุอะไรติดปกติแต่วิทยุ ใช้ซีดีเอาก็ต้องไปใส่ซีดีฟังเพลงเอาเพราะเนื่องจากเป็นวิทยุเดิมติดรถปีศูนย์ห้าหน้าปงหน้าปัดไฟเฟยมาปกติ มาดูนี่ดูไฟหน้า อ่าเกียร์ว่างและไฟเกียร์ว่างแรงดันน้ำมันไฟสูง อ่าพามา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดปกติไฟหน้าปัดติดครบหมดทุกดวง วัดโวลต์อ่าลบไปหนึ่งโวลต์นะเวลาที่มันขึ้นให้ลบไปหนึ่งโวลต์ ก็คือตอนนี้มันสิบสอง สิบสองกว่า อ่าเดี๋ยวพอเราสตาร์ทสตาร์ทปุ๊บไฟแรงดันน้ำมันจะดับไป อ่าเราเรียกว่าสิบสี่โวลต์เดี๋ยวพอขี่ไปมันก็จะสิบห้าโวลต์ ไอ้ดิ มันติดไหมเนี่ย เออ อ่าโวลต์ก็ลบไปหนึ่งโวลต์เอาเห็นไหมพอดับเครื่องแรงดันน้ำมันเครื่องพอเราดับเครื่องปุ๊บน้ำมันเครื่องมันไม่หมุนสวิตช์แรงดันน้ำมันเครื่องก็จะอ่านค่าว่าน้ำมันเครื่องไม่มีแรงดันแต่ถ้าไฟสีแดงการน้ำมันขึ้นตอนขณะที่เราขับขี่รถอันนั้นอันตรายซึ่งมันหมายความว่า เวลาที่เราขับขี่รถแล้ว แรงดันน้ำมันมันหายไปจนสวิตช์มันฟ้อง เพราะว่าที่สตาร์ทรถแล้วไฟแรงดันน้ำมันเครื่องดับก็คือก่อนสตาร์ทไฟมันจะติดพอเราสตาร์ทปุ๊บน้ำมันเครื่องดูดผ่านปั๊มผ่านเซ็นเซอร์ เซนเซอร์จับแรงดันได้ว่าปกติมันก็จะดับไปแค่นั้นเองแต่ถ้าดับแต่ถ้าไฟขึ้นตอนขี่รถแสดงว่ามันไม่ปกติอ่านี่ไฟท้าย ชุดไฟท้าย อ่าชุดไฟท้ายก็ติด รีรีรี เบรกมือเบรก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 เลี้ยวขวาเบรก เลี้ยวซ้าย เบรกเบรกเบรก เบรกเท้า ผ่ามาก อ่าไฟท้ายเรียบร้อยปกติ แต่ อ่า ไฟหน้า ดูชุดไฟหน้า อ่า ไฟสูงไฟต่ำสูงต่ำสูงต่ำ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา ผ่าหมาก อ่าคราวนี้เราจะมาลองเครื่องเสียง ด้วยตัว เล่นบลูทูธในรถยนต์เราก็จะเสียบเข้ากับที่จุดบุหรี่ อ่ามันก็จะขึ้นมา ไป ถ้ารถใครเป็นแบบนี้ไปซื้อใช้ได้แต่หาตัวที่มันเล็กๆหน่อย อ่าขึ้นมาเราก็ปรับขึ้นให้มันตรงกันเนี่ย อ่าคลื่นที่รถ อ่าร้อยเจ็ดจุดเก้า คลื่นที่ตัวบลูทูธก็ร้อยเจ็ดจุดเก้าแล้วเดี๋ยวเราต่อบลูทูธ ฟังเพลงดู <coughs> อ่าคราวนี้เรามาฟัง เพอ่าเสียงเครื่องเสียงจากตัวเล่นบลูทูธ เปิดต่อคลื่นให้มันตรงกัน
The Bluetooth device is connected successfully.
ปรับเสียงลดเสียง อ่าเปลี่ยนคลื่น อ่า เครื่องเสียงใช้งานได้ปกติแต่แค่ต้องไปหาตัวบลูทูธเล่นเอาเองระบบไฟใช้งานได้หมดทุกอย่าง อ่าลืมลืมกับข้าว เมื่อกี้ขากลับ ผ่านตลาด โอ้ยกับข้าวเผาหมดแล้ว ก็เป็นอัน เบื้องต้น เทสโดยรวม เป็นอันเรียบร้อยส่วน อ่าสภาพ อ่าโดยรวมคันนี้อยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บางอย่างอะไรบางอะไรบางชิ้นก็อ่า เขาเรียกว่าตามอายุรถ อ่าสวิตช์ปุ่มแฮนด์เปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยสวิตช์ปุ่มแฮนด์เปลี่ยนจากอ่าชุดนี้เนี่ย มาดูชุดนี้ ชุดนี้ก็คือหนึ่ง สอง สามเนี่ยชุดนี้สองฝั่งหกตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สามก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา start off on off แล้วก็ไฟสูงไฟต่ำแล้วก็แต่ เป็นชุดของ Sportster แท้แต่ตัวล่าง ตัวล่างตัวล่างเป็นของจีน เป็นของจีน ซึ่งเราหาชุดมันแท้ๆไม่ได้ทั้งชุดหาไม่ได้ซึ่งชุดบนชุดนี้มันใช้ร่วมกันกับ Sportster ชุดเดียวกันแต่แค่ว่าก็คือประกับตัวนี้มันคือเหมือนอารมณ์ก็คือชุดอ่าประกับ Sportster แค่มีตัวไอ้เร่งเสียงตัวโหมดวิทยุเพิ่มขึ้นมาแค่นั้นเองมันเลยใช้ปุ่มชุดเดียวกันเราก็เลยทำการ สั่งของจีนและเอาแค่สี่ตัวล่างมาใช้งานให้เขาก็คือปรับได้ปกติ ตัวอ่ามือเบรกมือคลัตช์ก็อ่า powder coat ให้ใหม่ อ่าชุดฟงชุดไฟอะไรเรียบร้อยหมดแค่นี้ทุกอย่างใช้งานได้แน่นอนระบบไฟเราก็จัดการให้เรียบร้อยถ้าอ่าเก็บ จัดสายเก็บให้เรียบร้อยเนื่องจากระบบไฟเดิมก็ใช้งานได้ปกติ อ่าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วพรุ่งนี้ เช็ดทำความสะอาดโทรบอกเจ้าของ ส่งกลับจังหวัดแพร่ได้ครับผม